15ครับพี่เก็บบิลได้ครับผม ขายมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับโควิดใหม่ๆเลยครับเพราะผมออกจากโรงแรมช่วงนั้นพอดีครับเป็นเชฟนะครับเป็นเชฟครัวยุโรป แล้วก็เมื่อก่อนก็คุมอยู่ครัวบราซิเลียนเรียวกิวครับ
เป็นเชฟอยู่กี่ปี
ประมาณ 7-8 ปีเนี่ยครับเราเลือกอาชีพที่ไม่น่าจะตกงาน <laughs> แต่ก็ตกงานโควิดพลิกผันแต่ยังดีเรายังได้วิชาความรู้มา ผัดไทยเริ่มแรกแฟนก็บอกว่าเคยขายผัดไทยนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ยอมเราเคยกินแบบสูตรซอสมะขามมาเพราะว่าจังหวัดพิษณุโลกนี่ขึ้นชื่อพิษณุโลกสุโขทัยนะ เขาเลยว่าถ้าจะทำผัดไทยอ่ะต้อง ซอสมะขามเท่านั้นถึงจะทำเพราะเราเคยกินเราก็อยากให้ทุกคนได้กินของอร่อย
ทำไมเส้นหน้าตาแบบนี้
มันเป็นที่น้ำซอสด้วยมันเป็นซอสมะขามด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นเส้นนุ่มด้วยต่อให้เส้นแข็งแค่ไหนถ้าเจอนะน้ำซอสมะขามก็จะเส้นนุ่มลงครับเคล็ดลับของเรานะเป็นสูตรของเราอย่าให้แตกต่างจากร้านอื่นด้วยหน้าตาสีสันเริ่มแรกเขาจะเห็นหน้าตาตรงไอ ตัวเส้นมันฉ่ำน้ำซอสแล้วก็เส้นเหนียวนุ่มคนเดินผ่านไปผ่านมาสะดุดตาสีสันต้องมาถึงจะน่ากินแล้วเขามาชิมเขาก็จะรู้รสชาติเอง
แรกๆผลตอบรับเป็นไงบ้างเอ่ย
แรกๆผลตอบรับดีมากครับดีจนน่าตกใจอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเราน่าทานหน้าตาเราน่าทานบวกกับเส้นที่เหนียวนุ่มจับมาใหม่ๆร้อนๆเงี้ย ผัดไทยนี่จากยายผัดให้กินตั้งแต่เด็กๆครับอยู่ที่บึ้งพระครับพิษณุโลกครับผมเขาจะติดหวานเราก็ไม่ค่อยกินหวานสักเท่าไหร่นะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะจืดแล้วก็มาปรับให้มันเข้มข้นโดนใจวัยรุ่นยุคนี้ปรับสูตรนิดหน่อยให้มันเข้มข้นขึ้นเพื่อความอร่อยรสชาติจะ เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตามเปรี้ยวน้ำแล้วก็เค็มเค็มตามห่างๆแล้วก็หวานครับผมเปรี้ยวจากน้ำซอสมะขามครับใส่น้ำมะขามทำเองครับผมปรุงเองวันต่อวันครับผมซอสมะขามแล้วแต่เอกลักษณ์ของบ้านใครบ้านมันครับเพราะว่าในพื้นที่ก็เมื่อก่อนก็มีมะขามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาคั้นมาอะไรกันพอสมัยก่อนทำกับข้าวก็ใช้มะขามแทนมะนาวซะส่วนใหญ่แล้วก็มาปรับให้เข้มข้นนิดหน่อย
นี่เข้าแถวนี้
ครับผม ได้ถือว่าคิวนะเลยคิวมาย้อนได้ครับผม เดี๋ยวให้สบายใจนะ ของอร่อยพี่สาวลงสองไฟนะจ๊ะ เอาเกี๊ยวห่อครับ สามห่อเพิ่มกากหมูได้ไหม10 บาท เพิ่มเกี๊ยวห่อ แต่คนไก่ขึ้นแล้วนะจ๊ะมาหยิบบัตรคิวด้วยนะจ๊ะ มาหยิบบัตรคิวหน้าร้านกันด้วย มาหยิบบัตรคิวนะครับ ครับผมสักครู่ครับ ได้แล้วครับพี่เก็บอยู่ได้นะครับผมมาครับ01ครับ ครับผม
เอาสองค่ะ
สองห่อเพิ่มกากไหม
เพิ่มค่ะ
เพิ่มกากหมูทั้งสองห่อเลยเนาะ
ค่ะ
60 บาทครับ
กลับมาพอดีเลย
ฮะ
กลับมาทันพอดี
<laughs>
จ้า ขอโทษที่ให้รอนะจ๊ะ ต่อจ้า
หนึ่งห่อแล้วก็กากหมูหนึ่งครับ
โอเคครับผมขยับมาหน้าร้านผัดไทยเรานะจ๊ะอย่าบังร้านเพื่อนบ้านนะจ๊ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอโทษลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าหยิบบัตรคิวแล้วไปเดินเล่นก่อนได้นะจ๊ะ กี่ห่อจ๊ะ อันนี้กากสองใช่ปะจ้ะเป็น60 บาท